แรงมากนะคะสำหรับคุณแม่แพรวพราวแล้วก็ดราม่าน้องเพลงพิมลดานะคะ ก็บอกว่าแพรวพราวน่าจะสอนน้องในการแต่งตัวแนะนำน้องให้มากกว่านี้หน่อย เออ ประเด็นมันคืออะไรประเด็นมันเกิดจากอะไรวันนี้สาวเนยจะมาพูดให้ฟังนะคะสำหรับเรื่องเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น้องเพลงพิมพ์ลดาเจอมาอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ครั้งนี้ดูเหมือนว่าคนส่วนมากจะมีการออกมาเตือน เตือนในที่นี้ก็คือเตือนในความรักความหวังดีนะคะ เพราะว่าจากกระแสที่ผ่านมาเนาะในการแต่งตัวของน้องเพลงพิมพ์ลดา หลายๆคนก็พอจะทราบกันอยู่ว่าน้องเพลงแต่งตัวแบบไหนยังไง มีบางวันที่แต่งตัวเหมาะสม บางวันแต่งตัวไม่เหมาะสม อันนี้สาวเนยขอพูดตรงๆในตรงนี้นะคะ ว่ามีบางวันที่แต่งตัวน่ารักมากๆ แต่บางวันที่อาจจะเออเกินอายุของน้องไปหรือเปล่า อันนี้ก็เป็น เอฟ ซี ก็พูดมาเยอะเหมือนกัน แต่ในวันนี้จะมาพูดถึงประเด็นที่ว่าคลิปนะคะ มีคนเอาคลิปรีวคลิปเรียวลงเนาะว่าเป็นที่น้องเพลงพิมลดา สอนเอออาจจะเป็นเชิงเล่นกัน แม่แพรวพราวร้องร้องเพลงยายแลมอืม ชุดที่น้องใส่ในตอนนั้นเดี๋ยวจะแปะไปให้นะคะ เป็นชุดสีเงินเงินที่เป็นเกล็ดๆนะคะเกล็ดปลาแล้วก็เป็นกางเกงกระโปรงสั้นนั่นแหละค่ะ ซึ่งมันดูแล้วนะคะมันเป็นการโชว์เกินไปสำหรับ เอฟ ซี บอกเนาะ เอฟ ซี ก็มาบอกว่า อืมทำไมแพรวพราวอ่ะไม่แนะนำน้องไม่สอนน้อง ทำไมแพรวพราวไม่แนะนำก็คือ พี่แพรวพราวน่าจะสอนหรือแนะนำน้อง ให้น้องสวยและแต่งตัวในวัยของน้อง หมอลำในแบบน่ารัก สมวัยก็ดังได้ค่ะ น้องแต่งแสดงแบบนี้ก็สวยค่ะ มันเป็นการแสดงทราบ แต่ว่าถ้าให้น้องอยู่ในหมอลำก็คือการแต่งตัวสมวัยน่ารักจะดีกว่าค่ะ แล้วก็วงเล็บความคิดส่วนตัว อืม อันนี้ก็คือเป็นคอมเมนต์ที่อ่านมาแล้วร้อยคอมเมนต์มีคอมเมนต์ที่น่าแบบ เออ น่าสนใจมากๆ เพราะว่าตอนนี้ก็ เห็นใจเหมือนกันนะคะ ในเรื่องการแต่งตัว เพราะว่าน้องเจอเรื่องนี้บ่อย ซึ่งน้องก็เป็นเด็กอายุเพียงแค่สิบเจ็ด โอ้ สิบเจ็ด สิบแปด ปี มาเจอดราม่าแบบนี้บ่อยๆ ก็อาจจะมีการบั่นทอน แต่ด้วยเรื่องการแต่งตัว เราก็ไม่สามารถไปรู้นะว่าคอสตูมวงแพรวพราวยังไงอะไรนะคะ แต่คอมเมนต์ก็บอกว่า บางคอมเมนต์คือแรงมากๆนะ ขออนุญาตอ่านนะคะ คอมเมนต์บอกว่าเก็บอาการหน่อยกระแดะบ้าง อืม นั่นแหละค่ะ มันแรงนะคะ แล้วก็มีคอมเมนต์ที่แรงกว่านี้ก็คือแบบ นี่แหละ บางคนเขาบอกว่าอย่าไปดราม่าเขาเลย เพราะมันเป็นงานของเขา คอมเมนต์เยอะแยะต่างๆมากมาย เด็กจะน่ารักและวางตัวดีขึ้นอยู่กับคนสอน อันนี้มันจริงๆแหละ ทำไมแนะ ทำไมไม่แนะนำ ไม่สอนให้น้องวางตัวให้สมวัย แต่ก็ว่าคนสอนไม่ได้หรอกเนาะ น้องเพลงอาจจะชอบแบบนี้ ชอบสไตล์นี้ก็ได้ แต่อย่าไปสรุปว่าน้องไม่ดีนะคะ เพราะบางคนชอบเต้นชอบแต่งตัวแรงๆ แต่นิสัยดีก็มีเยอะแยะ คนแต่งตัวเรียบร้อยนิสัยแรงๆก็เยอะแยะเช่นกันค่ะ อืม ชอบเสียงน้องเพลงค่ะเพราะมากๆนะคะ เออ บ่ม่วนบ่คืออีหลีอย่ามาดราม่าเด้อนะคะ รับหูรับตาฟังนะคะ เนี่ยคนก็มี อืม มีคอมเมนต์เยอะแยะเหมือนกัน แพรวพราวสวยโอเค แต่อีกคนก็คือไม่เหมาะสมกับวัยมากๆ เอาตรงๆทำไมดูแล้วน้องเพลงหน้าตาแบบเหมือนคนอายุเกือบสามสิบค่ะ นี่แหละ กิริยาท่าทางมารยาทคำพูดคำจาทำไมแบบ อืม เหมือนแบบเป็นโคโยตี้ โอ้ นี่แหละค่ะพี่น้อง อืม ไม่เหมือนเลย ไม่น่ารัก ดูไม่เหมาะสมกับเด็ก ของบจวด นี่แหละก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนนะคะ ในเรื่องกระแสของคุณแม่แพรวพราวแสงทอง เออ กระแสน้องเพลงพิมรดาเอาง่ายๆซะ เพราะว่ามันก็มีคอมเมนต์ที่ก้าวก่ายไปถึงคุณแม่แพรวพราวเหมือนกัน แต่สาวเนยไม่ได้อ่านให้ฟังนะคะ เพราะว่ามันเป็นคอมเมนต์ที่แรงมากๆ พูดถึงกันไปพูดถึงกันมา แต่ด้วยที่เอามาพูดในวันนี้อยากให้มุมมองเลยให้ทุกคนเห็นมุมมองหลายๆมุมมอง ในเรื่องการแต่งตัวและเรื่องการติ ติแบบดีๆ เพราะบางคอมเมนต์ก็คือติดีๆ ติอยากให้น้องแบบ เออ อายุแค่นี้น้องควรจะใส่แบบชุดที่มันน่ารักสมวัยหรือเปล่า หรือว่าน้องอาจจะชอบแบบนี้ไหม การแต่งตัวอาจจะอยากแต่งแบบนี้หรือเปล่า อาจจะอยาก เออ เต้นแบบนี้ แสดงแบบนี้ออกไปให้สาธารณะได้เห็น แต่ว่าจริงๆแล้วน้องอาจจะเรียบร้อย เพราะว่ามันก็มีบางคนแบบแต่งตัวเรียบร้อย แต่จริงๆก็คือเป็นคนแรงมากๆ อันนี้ก็เคยเจอมาในชีวิตเหมือนกัน บางคนแต่งตัวแรงๆ พูดแรงๆ แต่พื้นฐานกิริยามารยาทก็อาจจะดี แต่ในตัวน้องเพลงพิมรดาเอง สาวเนยไม่ขอตัดสินใจในตรงนี้ว่าน้องดีหรือไม่ดี แต่ด้วยโฟกัส โฟกัสที่ผลงานของน้อง เสียงของน้องก็คือเป็นเสียงที่ทรงพลังมากๆ โฟกัสที่ผลงานเรื่องของเพลงที่ไม่รู้ว่ากี่สิบล้านแล้วตอนนี้ ที่น้องสามารถทำได้ในวัยอายุเพียงแค่นี้ โฟกัสในเรื่องของการที่น้องสู้ชีวิตเพื่อครอบครัว แต่เรื่องการแต่งตัวเรื่องการดราม่าต่างๆนานา สาวเนยไม่ขอออกความคิดเห็น เพราะว่ามันก็มีคนรักแล้วก็มีคนเกลียดเรา อืม เขาบอกว่า มันมีคนเกลียดก็ต้องมีคนรัก มีคนรักก็ต้องมีคนเกลียด มันเป็นเรื่องธรรมดา และไม่ใช่แค่น้องพิมพิมลดาคนเดียว ทุกคนเจอหมด แต่น่าจะเป็นประเด็นที่น้องตัดสินใจมาอยู่กับแพรวพราว จึงทำให้ เอฟ ซี บางส่วนไม่พอใจเป็นอย่างมากจากการที่ฉีกสัญญากับค่ายโตเกียวมิวสิกในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา จนทำให้คนที่เคยรักหรือคนที่เคยชื่นชมตัวน้องเพลงพิมลดาเอง กลับเปลี่ยนใจนะคะที่จะไม่ support น้องต่อเปลี่ยนใจที่จากรักก็กลายเป็นเกลียดกลายเป็นชังกลายเป็นแบบทำไมเด็กคนเนี้ยเป็นแบบเนี้ยทำไมอกตัญญูทำไมฉีกสัญญาตั้งกี่สิบปีโอ้ดีขนาดไหนแล้วที่บอสนะไม่เอาเงินด้วยอย่างนั้นอย่างนี้จนมีคนมาโจมตีที่น้องไม่ว่าจะเต้นจะเด้าจะแบบร้องเพลงจะใส่ชุดอะไรก็เป็นกระแสดราม่าไปสะทั้งหมดโอ้ในตรงตรงนี้นะคะก็อยากเป็นกำลังใจให้น้องเพลงเหมือนกันแต่ก็เข้าใจใน เอฟ ซี ที่บางคนผิดหวังในตัวน้องแต่บางคนก็ยังคอย support น้องอยู่เรื่อยๆเพราะว่าเห็นทางคุณแม่แพรวพราวก็มีการโพสต์พวงมาลัยน้องหลายหมื่นอยู่เหมือนกันนะคะพวงมาลัยพวงใหญ่อยู่เหมือนกันสำหรับน้องเพลงพิมพ์ลดาเพราะว่ามันก็ยังมี เอฟ ซี ที่ยังคอยสนับสนุนเห็นลึกๆในตัวน้องไม่ได้มองน้องที่การแต่งตัวไม่ได้มองน้องที่การแสดงออกมาแต่มองน้องว่าน้องเป็นเด็กที่กตัญญูเป็นเด็กที่รู้คุณและเป็นเด็กที่มีความฝันยังไงก็คือยึดมั่นเพราะว่าน้องอยากเป็นหมอลำน้องถึงเลือกมาอยู่กับคุณแม่แพรวพราวแสงทองนะคะในตรงตรงนี้ถ้าคนติดตามก็จะทราบดีว่าเรื่องมันเป็นไปเป็นมายังไงแต่สุดท้ายก็ต้องเป็นกำลังใจนะคะเป็นกำลังใจให้กับทางคุณแม่แพรวพราวเองนะคะแล้วก็ทางน้องพิมพ์พิมพ์ลดาเองในการเจอดราม่าในช่วงช่วงนี้อาจจะไม่เกิน สี่ห้าเดือนน่าจะซาซาไปแล้วเนาะตอนนี้ก็เป็นกำลังใจพยุงกันไปสำหรับสาวน้อยก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายนะคะแล้วก็เข้าใจใน เอฟ ซี บางส่วนที่มาคอมเมนต์แล้วก็ไม่เข้าใจบางคนที่มาคอมเมนต์เกินไปคอมเมนต์ก้าวก่ายไปถึงคุณแม่แพรวพราวแสงทองในเรื่องการสอนที่เขาอาจจะสอนแหละเราไม่รู้อืมเราไม่ควรไปตัดสินใจคนอื่นในตรงตรงนี้สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ